สูบปลากันพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเด้อจ้ะ สูบน้ำจับปลาจ้ะ ให้เขาทำเนี่ย ฉันถ่ายวิดีโอ นู่น ใครน่ะเสิร์ชเนี่ย น้าน้ำน่ะเสิร์ชเนี่ย น่ะเสิร์ชเนี่ย นู่น สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเด้อจ้า แต่วันนี้สูบปลา จักจะมีปลาพอนิดไหมนี่ เราเคยสูบแล้วทีนึงเนี่ย เขาก็หาเก็บผักบุ้งกันนี่แหละ น้ำก็ยังไม่แห้งเลยจ้ะ นี่ต้องโกยเด็ด นั่นแล้วงานหยาบนะ นั่นน้ำ นั่นแล้วงานหยาบว่ะ ผักบุ้งอันเด ยังบอกแต่แรกว่าผักบุ้งอันแล้ววะ นี่น่ะ ปุบปับปุบปับในป่าผักบุ้งนี่น่ะ นั่นน้ำ ตัวนึงไอ้นี่ หลายตัวกันเด้นี่ การหน้าแว่นเลยเนาะ ปากนี่นะ ปากวะนี่ ยังไม่ได้เลย ว่าการหน้าแว่นนะ มุดดินหายเบิดนะ บอกว่ายังไม่ได้จับเลย บอกว่าการหน้าแว่นละมุดดินหายเบิดอะ ตัวใครตัวมันดิ <laughs> เออ ขึ้นมาแล้วนี่น่ะ น่ะ น่ะ นั่นดิ รอยมันตาย มันขึ้นบ่อใหญ่จากบ่อใหญ่ดินี่
บ่อนี่ก็นานแล้ว บ่อนี่
นี่ ตอนนั้นนะ ที่ขุดใหม่อะนะ กาดหน้าแว่นเลยนะ เย็นนี่กาดหน้าแว่นก่อนแหละ
น้ำเนี่ยไหล ไหลสะดวกเว้ย
เอาไปเถอะ เอ็มถ่ายวิดีโอนี่ ไลฟ์สดอยู่เลยนะนี่ โอ้ ลุย สู้ๆ สู้ๆ ครับ สู้ๆ เดี๋ยวขอไลฟ์สดสัก 4-5 นาที ถ้าไม่รอเอ็มก็แล้วไป น้ำมันไหลไม่ทัน เอา วันนี้ก็เงียบหายกันไปไหนหมด พี่น้องทุกคน นั่นแหละ เห็นไหมล่ะ เขามาจับปลา แกมาเก็บผักบุ้ง เห็นไหมล่ะ นั่นพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมน่ะ เขามาจับปลากันแล้ว ถือกะละมังเก็บผักบุ้งน่ะ ดูนั่น ดูคนสาวผักบุ้งทิ้งน่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเด้อ <laughs> ต้องถอนก่อนแล้วนะ ต้องถอนก่อน ถอนแล้วก็นอนเลยเนาะ ไม่ต้องสาว ปลาช่อนก็มีหลายตัวนะ ปลาช่อน จ้า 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 ฉันขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เด้อ สั้นๆ ก็พอแล้ววันนี้ ฉัน เขาบ่นแล้วนี่นะ คนข้างล่างอ่ะบ่นแล้วว่าไม่ช่วยเขาที่น่ะ จ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณครับที่ครับ รับ <laughs> มา เข้ามาชม ครับ สวัสดีครับ
ชมจักราย มาชมจักราย
เดี๋ยวตอนนั่นก็
ชมจักคน
เอาเถอะนะ ช่องยูทูบมานี่